อึ๊บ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 จะไม่ตกเด็ดขาดจะต้องได้ที่หนึ่งต้องทำให้ได้ที่หนึ่งเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ย เอาโอเคครับผมก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านในวันนี้ทุกท่านอยู่ผมนะครับสวัสดีสโนแคสเกมครับผมนะผมเกม Minecraft นะครับในมินิเกม TNT Run ในเซิร์ฟ Hypixel dot net นะครับผมนะซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกม TNT Run เป็นเกมที่คือผมเคยคิดจะอัดมานานแล้วเว้ยแต่เมื่อก่อนอ่ะคือเวลาอัดแต่ละทีเนี่ยมันจะ fail ตลอดครับคือมันเป็นเกมที่ทำให้ผมเซ็งมากเลยคืออัดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ lag เว้ย <laughs> เวลาแบบบล็อกไซด์คือเข้าใจไหมครับเกม TNT Run มันเป็นเกมที่ต้องวิ่งใช่ไหมคือวิ่งเพื่อแบบวิ่งแล้วบล็อกไซด์มันจะร่วงร่วงลงมาเรื่อยๆคือแบบวิ่งไปเหยียบบล็อกไหนบล็อกนั้นก็ร่วงใช่ไหมฮะแล้วก็คือมันจะ lag นะฮะเวลาอัดเนี่ยโคตรแบบ lag ไงแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้กันว่ามันจะ lag แค่ไหนนะฮะแต่ว่ามีน้องขอให้เล่นก็ จัดซะหน่อยนะฮะโอเคเรามาสัก สักสักเปิดสักเออสัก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 แบบไหนดิสัก สักเอาวันไหนดีล่ะนี่ทำไมคนมันโคตรน้อยเลยสัก โอ้จะเออ เออนั้นก็ประมาณสักแบบนี้แล้วกันโอเคเมื่อกี้มีคนทัก เออ Facebook มานะดังตึ้งเลยนะฮะโอเคซึ่งนะฮะผมก็ วันนี้ผมไม่รู้นะว่าคลิปจะลงจะได้ลงวันนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ได้ลงวันนี้ผมก็จะตั้งเวลาไว้ลงประมาณหกโมงเช้านะครับผมวันพรุ่งนี้ นะฮะแล้วก็ เออคือช่วงนี้ฮะผมอาจจะทำแบบมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะคือบอกเคยบอกว่าจะทำอ่ะมันจะเป็นตารางเอาไว้แบบตาราง cast เกมฮะรายวันว่าจะ cast วันไหน cast เกมอะไรอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็คือมันบอกจะทำมาหลายวันแล้วเว้ยแต่ไม่ได้ทำนะเว้ยนะฮะแต่ว่า อาทิตย์นี้นะฮะวันอาทิตย์นี้คือมันเป็นวันหยุดครอบครัวฮะผมมีเวลาจะทำตารางเอาไว้นะคือจะทำทุกอาทิตย์นะฮะว่าวันไหน cast อะไรนะฮะแล้วก็จะไปโพสใน แฟนเพจนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ผม cast อะไรบ้างนะฮะว่าวันนี้อาจจะ cast มินิเกมวันพรุ่งนี้อาจจะ cast เกมอะไรพวกนี้เดฟเดสอะไรเนี่ยนะฮะ cast กับเพื่อนอะไรนะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้ครับจะทำตารางเอาไว้นะฮะนะครับนะฮะว่าจะทำเอาไว้นะฮะถึงคือเคยพูดมาหลายรอบแต่มันไม่ได้ทำไงมันด้วยความขี้เกียจนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ขี้เกียจแล้วนะฮะโอเค นะฮะมามาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับซึ่งเกมมันจะเริ่มอีกสิบวิแล้วนะฮะเราคงไม่ต้องหยุดอัดแล้วนะฮะโอเค โอเค มาดูซิว่าจะแหลกโคตรแค่ไหนห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์มันจะแหลกขนาดไหนวะ <laughs> ซึ่งเกมนี้ผมขออธิบายเลยนะว่าคือมันอธิบายไปแล้วนะคือเวลายิ่งเหยียบบล็อกเท่าไหร่มันพื้นจะตกนะฮะแล้วก็แล้วก็จะตกไปถึงแบบชั้นสุดท้ายนะฮะถ้าใครไปถึงชั้นสุดท้ายก็จะตกโลกใช่ไหมก็จะตายนะครับแล้วก็คือผมจะพยายามอยู่ให้ได้แบบชั้นแรกๆนะฮะจนกว่าจะแบบยื้อเวลาให้นานที่สุดนะฮะคือทำยังไงก็ได้ฮะให้ตัวเองวิ่งได้นานที่สุดในหนึ่งชั้นนะฮะง่ายๆอย่างนั้นเลยฮะ แล้วก็โอกาสที่จะโดนคนอื่นตัดหน้านี่โคตรสูงนะฮะแล้วก็เกมนี้มันหยุดได้แป๊บเลยตกเฉยเลยมันกระตุกนิดๆนะฮะ โอ้ไม่น่าเลยนะฮะถ้ามันไม่กระตุกนี่ป่านนี้ยังอยู่ต่อได้อีกนานเลยนะฮะอืมพูดไปอย่างนั้นแหละที่ความเป็นจริงอาจจะ ความจริงอาจจะมองตั้งแต่แรกๆเลย <laughs> นะคือผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะฮะจริงๆนะถ้าผมกากก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะพยายามให้ทำให้ติดหนึ่งในเออแบบไม่ใช่เลขไม่ใช่เลขคู่อ่ะเป็นเลขเดี่ยวอะฮะเออเข้าใจนะฮะคือแค่เลขตัวเดียวอะจะพยายามทำให้ถึงนะฮะถึงยังไม่ถึงในสามก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะผมนี่คือได้เลขเดี่ยวนี่ผมก็โคตรดีใจแล้วอะฮะ <laughs> นะฮะแบบติดที่ห้าคือมันก่อนมันได้ที่อะไรที่ที่หนึ่งมั้งนะน่าจะได้ที่หนึ่งมั้งโคตรดีใจอะฮะ คือเกมนี้มันผมบอกเลยว่าแม่งโคตรแหลกนะฮะถ้าคอมใครไม่ดีจริงก็อยู่ไม่ได้นะฮะ นี่คือผมหน่วงๆอย่างนี้นะฮะก็เนื่องจากว่าอัดไปด้วยนะฮะเลยหน่วงโคตรๆนะฮะผมจะพยายามอยู่ให้ได้นานที่สุดนะฮะจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนนี้เหลือสิบสี่ player แล้วนะครับ โอ้ยโคตรหน่วงโคตรหน่วงบอกเลย กระโดดอย่างยากนะเออแล้วก็เกมนี้ก็จะมี double jump ด้วยนะฮะเอาไปสำหรับพยุงตัวเหมือน leap ขึ้นมาฮะถ้าถ้ามันทำได้นะคือแบบว่าถ้าถ้าแบบ leap ขึ้นมาได้ฮะมันจะได้หนึ่งครั้งอะฮะโอ้ยอุ้ยแล้วเราจะเหยียบอะไรโคตรนานเลยเมื่อกี้โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เหยียบอย่างนานอะดีนะที่มันไม่ตก ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ชั้นนี้คนเดียวแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเอ้ยได้ยินเสียงอยู่ไม่น่าเลย ไม่น่าใช่น่าจะอยู่กับหลายคน มั้ง ไม่รู้สิเหลือสิบเอ็ดคนแล้วขอเหอะ ผมจะอยู่ในชั้นนี้ให้ได้นานที่สุดนะฮะท่านผู้ชม เพื่อความมัน <laughs> ถุย เฮ้ยเฮ้ยวิยาเฮ้ยตกเฉยเลยไม่ทำบ้าเลยของเราดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่ออยู่ต่อ อู้ข้างล่างเห็นแล้วนะฮะท่านผู้ชมมันเป็นหลุมดำแล้วนะฮะ black black hole เลยเอ้ยจะจะตายตกเลยไม่น่านะฮะมันมีคนเดินผ่านหน้ามาเมื่อกี้ เลยครับผมตกลงไปข้างล่างนะฮะซึ้งแป๊บนะฮะโอ้ได้ที่เจ็ดไปเลยรอบนี้นะฮะมันตกใจคนเนี่ยเมื่อกี้นะฮะก็ เลยทำให้แบบอยู่ๆมันปล่อยมือฮะเนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาต่ออีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะฮะได้ที่เจ็ดเลยแง่ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรากลับมาต่ออีกรอบนึงนะครับ นะฮะโอเคนะครับซึ่งรอบที่แล้วได้ที่เจ็ดไปนะฮะไม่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 มันไม่ใช่ที่เจ็ดมันคือที่แปดครับแต่คือเข้าใจไหมฮะไอการนับนับตัวเลขของเกมคือมันจะนับแบบนับให้เหลือเออที่หนึ่งคนเดียวอะไรเงี้ยฮะมันเลยทำเอาจริงๆคือมันนับรวมที่หนึ่งด้วยฮะแต่ว่า ไงนะเราได้ที่เจ็ดนะมั้งเออที่แปดถูกแล้วอุ้ยเกมเริ่มแล้วลืมลืมลืมโอเคเล่นต่อไปอือหือมีคนตัดหน้าด้วยซึ่งอันนี้เป็นแมปเล็กนะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนแค่สิบสองคนเนอะ เออยังไม่ได้ทำอะไรเลยตกมาแล้วชั้นหนึ่งนะฮะ โอ้โคตรแหลกมีคนตัดหน้าด้วยแหลกโคตรอ่ะตัดหน้าอีกแล้วแง่ผมเนี่ยคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากไม่อยากจะแคร์เกมนี้แต่ไม่เป็นไรแล้วเพื่อเพื่อท่านผู้ชมนะทำได้อยู่แล้วนะฮะถึงจะกากแค่ไหนก็เหอะนะฮะ เมื่อกี้มีคนตกไปอัดหน้าเต็มๆตอนนี้เราไม่ได้วิ่งเลยฮะแต่มันกระตุกโคตรนะเอ้ยลืมปรับไอ้นี่นี่หว่าอันนี้มันสามสิบสองชักนี่หว่ามา เลยเรื่องดีเซตแตงของปรับไปสามสิบสองชักมั้งแล้วจะไม่ผิดหรือไม่ก็สิบหกเลยแหละตอนนี้แหลกโคตรอะ เออลืมปรับกลับอ่ะเออถ้าปรับเป็นแปดน่าจะลื่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้โคตรแหลกโคตรโคตรเลยแบบเลยแบบโคตรเลยแบบพูดเลยตอนนี้แบบอย่างแหลกอ่ะแต่พยายามไม่แบบ สามารถแบบมีคนตายไปแค่สองคนเฮ้ย โอ้ยอย่างแหลกเลยผมจะปรับตอนนี้ก็ปรับไม่ได้นะเดี๋ยวไว้รอบหน้าปรับแล้วกันขอตอนนี้ขอเล่นไปก่อนนะตกมาเรื่อยๆเลยไม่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  ไม่เอาอย่าตัดหน้าเรา นะฮะตอนนี้ก็เหลือประมาณกี่คนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ double jump เลยนะรอบที่แล้วก็ไม่ได้ใช้ double jump มาคือมันตกใจคนตัดหน้านะฮะ ไม่ใช่ตัดหน้าเรามาเดินสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรกันอู้ชั้นสุดท้ายแล้วด้วย ตายแล้ว ขอติดขอขอสักที่ห้าได้ไหมสัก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 ที่ห้าได้ไหม นะได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะให้ป่ะเนี่ยเกมไม่ no อะไรเงี้ยนะฮะ ไม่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 โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับสวรรค์เหลือเอ้ยเหลือสามคนแล้ว ผมอยู่ชั้นล่างคนเดียวจิ ไม่ ไม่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  คิดแผนไม่ออกแล้วจะไปยังไงต่อดี คือมันต้องคิดเร็วโคตรอะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บแล้วก็อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บว้ามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วโอ้ย โอ้ยได้ที่สองแล้วเฮ้ยจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยเฮ้ยมีลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นลุ้นลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป ถ้าผมได้ที่หนึ่งนะผมจะดีใจโคตรเลยครั้งนี้ อึ๊บ อึ๊บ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 จะไม่ตกเด็ดขาดต้องได้ที่หนึ่งต้องทำให้ได้ที่หนึ่งเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ย ได้ที่หนึ่งเย่ หรือเปล่า เอ๊ะเย่ได้ที่หนึ่ง ดีใจแบบ โอ้โหขนาดแหลกยังได้ที่หนึ่งอ่ะ นะฮะโอ้ยขอปรับเรื่อยๆชักลงหน่อยนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดิสแตงนะเรื่อยๆชักบ้าเลยล่ะฮู้ดีใจโคตรได้ที่หนึ่งในคลิปซะด้วย ซึ้งอ่ะคือตอนแรกมันตกคือผมจะอธิบายเลยความรู้สึกคือแบบตอนแรกผมคิดในใจไม่ตายแล้วเนี่ยคือตกมาเรื่อยๆคือมันแหลกอะเข้าใจป่ะครับท่านผู้ชมตกมาเรื่อยๆจนเหลือแบบชั้นสุดท้ายแกแล้วมันมันฟุกแบบคนตายเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้สุดยอดโอ้โห ดีมากเลยขอขอแล้วมั้งนะฮะมันลื่นอย่างวะเนี่ยเออแป๊บนึงเลือกเช็ดแตงประมาณนี้กราฟิกเออแบบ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 พอแล้วมั้งโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคเอาอีกสักรอบนะฮะ สัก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 หนึ่งรอบแล้วกันแบบแบบนี้แล้วกันโอเค เมื่อกี้อันนี้น่าจะเป็นแบบแรกที่เราตกรอบแรกโอเครอบนี้น่าจะลื่นอยู่พอสมควรแหละมั้งเอาไงเข้ามาแล้วที่หนึ่งคนเดียวนี่ โอเคนะท่านผู้ชมนะฮะในเมื่อผมเป็นคนแรกนะฮะแล้วมันเสียเวลาคลิปนะผมขอเวลาขอตัดคลิปสักครู่นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมใน YouTube โอเค ตอนนี้ก็เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ เหลือเวลาทั้งหมด สิบสอง วินาทีนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ รอบนี้ผมต้องแบบต้องต้องต้องเล่นได้ดีกว่าเดิมแล้วฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมปรับให้แม่งลื่นขึ้นแล้วนะฮะ ไม่รู้จะลื่นหรือเปล่าแต่ผมปรับ render distance ลงประมาณเหลือให้แปดอ่ะ เออเนี่ยลื่นแล้วลื่นแล้วพอลื่นอยู่ เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้ทำไมมันเริ่มหน่วง มันเริ่มหน่วงแล้ว ไม่เอาไม่เอานะยงนะ ถ้าถ้ายงหน่วงแบบนี้พี่อึ้งไปเลยนะยงนะ โอเค อู้เจ้าหูเขาตัดหน้าเราไป เกือบตกแล้วฮะ เออจืบอะไรสตีฟคุงไม่ยอมไม่ยอม เราไม่ต้องอยู่บน เอ่อพื้นแรกนะฮะ มันจะมีหลายๆชั้นใช่ไหมจะอยู่ชั้นแรกให้ได้นานที่สุดนะฮะ เพื่อถ่วงเวลานะครับผม แบบให้คนอื่นเขาตกลงไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกจะมี player dead ไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ โอ้ยจะจะอ้อยนั่นไงวะแล้ว อย่าติดอย่าติดโอ้ยไม่ไม่น่าเลยตกลงมาเลยแง่แง่แง่นะฮะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นยังอยู่ชั้นสองอยู่เรายังมีโอกาสรอดสูง ก็สูงเลยแหละมันมีกี่ชั้นวะด่านนี้นั่นนะจี รอบแรกเล่นไม่ได้สังเกตว่ามีกี่ชั้น แต่รอบนี้ต้องทำได้ดีกว่ารอบแรกอือหือ โอ้โหกระตุกกระตุกหน่วงเอ้ยมันไม่ได้กระตุกเขาเรียกว่าหน่วงเอออย่าเรียกผิดสิจ๊ะโอ้โห กูจะฮึบมันมีเวลาให้หยุดนานขนาดนี้แต่เมื่อไหร่เมื่อก่อนมันรู้สึกว่ามันจะตกเลยนะหรือว่าว่าเกมผมมัน เขาเรียกอะไรหน่วงนะมันเลยทำให้แบบเหมือนก็ได้ยืนยืนอยู่บนพื้นได้แป๊บหนึ่งอะประมาณแบบคือปกติมันจะมายืนได้ไม่ถึงวิแออันนี้มันยืนได้ประมาณวิสองวิอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ถึงสองวิประมาณวิกว่านะฮะแล้วรู้สึกดีใจฮะที่เกมมันหน่วงๆนะฮะ รู้สึกดีใจที่เกมหน่วงๆหมายความว่าไงฟ้านะฮะ ปุ๊บจะไอ้อะไรอยู่บล็อกมันตกเองเออโอ้ยโอ้ยจูหูเฮ้ยเดี๋ยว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 หมายความว่าไง
No.
รอบนี้มันหมายความว่ายังไงกัน What the ทำไมเมื่อกี้อยู่คีย์บอร์ดมันลวนเองวะไม่ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรากลับมาต่ออีกรอบนึงแล้ว โอเคนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เป็นรอบที่สามของเกม ที เอ็น ที Run แล้วนะฮะของคลิปนี้นะฮะก็โอ้ยผมบอกแล้วตามสัญญานะผมจะอัดแบบ รอบใหม่เฟรมก็จะมารวมอยู่ด้วยกันนะฮะก็คือว่าวันหนึ่งผมจะเล่นกี่รอบนั่นเองนะฮะนี่ฮะคือคติประจำใจผมในการเล่นเกมมินิเกมเลยนะฮะแล้วก็รอบนี้นะเป็น map เล็กนะครับสิบสองคนนะฮะซึ่งเป็น map แรกนะที่จะที่อยู่ในคลิปแล้วทำให้ผมได้ติดหนึ่งติดได้ที่หนึ่งอ่ะเออมันดีใจโคตรอ่ะโอ้จ้าผมโอ้ยตกเฉยเลยมันกระตุกโคตรอ่ะเป็นอะไรของมันนี่ เดี๋ยวเราปรับกราฟิกลงหน่อยแล้วล่ะฮะไม่นั้นไม่ไหวนะฮะบอกเลยกระตุกอย่างนี้ กระตุกอย่างนี้ผมนี่เรียกพ่อเลยทีเดียวพ่ออะไรเงี้ยนะฮะ อู้ อู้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 มีใครมี particle อะไรด้วยเมื่อกี้อู้อู้กระตุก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 โคตรอู้หู กระตุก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 ดวงกระตุกดวงกระตุกดวงกระตุกดวงผมทนเล่นไม่ได้ยังไงวะเนี่ยกระตุกดวงโคตรเลยอู้ว้าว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 อู้จะฮึบฮึบจะฮึบแล้วไปไหนต่อว้าไม่ทันมันคิดไม่ทันแล้วนะฮะเมื่อกี้เลยตกนะฮะ แต่รอบนี้ ไม่รู้สิ ต้องทำไปได้แหละนะถึงว่ามันจะไม่รู้จะติดที่อะไรนะแต่ตัวนี้แม่งยังมีเพย์ตายสักคนเลยเอ้ยอุจจะ อุจจะตกมาชั้นไหนวะเนี่ยนั่น นั่นสินะเหลือกี่ชั้นวะเนี่ยอุจจะฮึบโอ้โหมันเดินตัดหน้าสองเลย โคตรกระตุกอ่ะมันเป็นอะไรเนี่ย เออเอออ่ะ โอ้กระตุกโคตร ไม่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  ไม่ไม่ไม่ ตกมาที่ขั้นสุดท้ายอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่มี player ตายกันด้วยไงปัญหา เพราะฉะนั้นสุดท้าย player มันจะโคตรเยอะเลยตอนนี้อือหืออือหืออู้อู้อู้จะอู้ยอู้ยอ มีคนเริ่มตายกันแล้วนะฮะเป็นจำนวนมหาศาลนะฮะตอนนี้เราไม่ควรวิ่งแล้วนะฮะ เอ๊ะทำไมคนนั้นมันยืนนิ่งอยู่นั่นน่ะหรือว่าเกมผมค้างไปแล้ว นั่นน่ะสิเฮ้ยเหลือสองคนสุดท้ายอีกแล้วเหรอเอาจริง เหลือใครเนี่ยผมน่าจะว่าน่าจะอยู่ข้างบนน่ะ ตอนนี้ผมต้องพยายามทำให้ติดที่หนึ่งให้ได้เออเจอเฮิร์บโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้จะได้ที่หนึ่งไหมนะ ต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่งสิต้องได้ที่หนึ่งเรามีต้องได้ที่หนึ่งเรามีเรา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 ต้องได้ที่หนึ่งตอนนี้เราต้องเรามีเราต้องได้ที่หนึ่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 งมันจะไปไหนต่อเออจะฮึบว้าตกจบเกม โอเคนะฮะจบแล้วนะฮะ เศร้าแบบจีจี นะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผมอีกสักสองรอบแล้วกันเนาะโอเค โอเคนะครับผมรอบนี้เราอยู่ใน map ใหญ่แล้วนะฮะรอบที่แล้วได้ที่สองนะฮะแล้วก็รอบนี้ผมว่าหวังว่าจะมันไม่กระตุกนะขอเหอะอย่ากระตุกเลยนะรอบนี้ผมยอมปิด particle แล้วนะมันยังหน่วงอยู่อ่ะ โคตรหน่วงเลยอะ map นี้ แต่ละ map ยังหน่วงอะผมจะพยายามเวอร์ชันนี้ให้ได้นานที่สุดนะท่านผู้ชม รออัพคอมก่อนเธอเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นมินิเกมนี้มินิเกมแรกเลยคือบอกเลยในบรรดามินิเกมผมว่ามินิเกมนี้แหลกที่สุดแล้วล่ะที่ผมเคยเล่นมาตอนเนี้ย นะจุดๆเนี้ยผมว่าผมเล่นไอ้เนี่ยแหลกที่สุดแล้วเฮ้ยรอไปได้ไงวะนะ นั่นน่ะสิ ตอนนี้มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ รู้สึกดีใจที่เขามองไปแล้วนะสงสัยเขา เอ เอฟ เค แล้วมั้ง เออเราต้องไงต่อดี โอ้เจ้าเจ้าเมื่อกี้เรายืน เอ เอฟ เค ไปประมาณหนึ่งวินะฮะยืน เอ เอฟ เค ยืน เอ เอฟ เค หนึ่งวิโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะฮะเออเอฟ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  เอฟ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  เอฟมีคนตายอีกหนึ่งคนแล้วนะฮะอยู่ชิเนะ เกือบจะชิเนะจริงๆแล้วนะฮะเมื่อกี้ ใครใครทำอะไรเมื่อกี้ใครทักอะไรมาน่าจะเป็น Facebook ผมอะนะฮะตื้อดึงนะฮะถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆหรือได้ยินหรือฟังดีๆจะได้ยินนะฮะโอ้มันชั้นข้างล่างมันโอ้ยข้างล่างมันนั่นนะสิ นั่นนะสินั่นนะสินั่นนะสิชั้นข้างล่างจะเป็นยังไงแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่น่าถอยเลยโอ้โอ้โอ้ชั้นสุดท้ายเลยเหรอไม่เอานะครับไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอย่าแพนด้าอย่าตัดหน้าฉันฉันไม่ให้แกตัดหน้าฉันหรอกนะ แม้แต่นิดเดียว ฮึดเจอฮึบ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 ฮึดเจอมันตัดหน้าผมอีกโอ้ยไอคนนี้อย่า ฮึดเจอฮึบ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 อุ้ยรอดไปได้ยังไง รอดไปได้ยังไงนี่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 รอดมาได้ยังไงนี่รอดมาได้ยังไงนี่รอดมาได้ยังไงนี่ โอ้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 ตอนนี้มันไม่กระตุกแล้วเราต้องทำไม่ได้เราต้องทำไม่ได้อื้อสงสัยแม่งไม่มีใครอยู่บนชั้นนี้แล้วไงผมถึงไม่กระตุกอ่ะ มันยังมีอยู่นี่หว่าเห็นนะเฟ้ย อย่าอย่าเข้ามาหาฉัน แกอย่าเข้ามาหาฉันแม้แต่ปลายเล็บนะอย่านะ ฉันกลัวโคตรตอนนี้บอกเลย ตอนนี้ตรงนี้พื้นที่เยอะที่สุดแล้วขอสักหน่อยวนสักรอบนึงแล้วก็เดินมาตรงนี้เดินตรงนี้เดินตรงนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งจริงมินิเกมนี้ผมต้องขออภัยนะถ้าผมกากนะท่านผู้ชม ปึ๊บไอ้ที่หนึ่งแม่งอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ที่สองแล้วเหรอ เพิ่งเห็นเฮ้ย เอ๊ะ what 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 ว้า เย้ ได้ที่หนึ่งจ้านะฮะโอ้สุดยอดสุดยอดจีจี บางครั้งการได้ที่หนึ่งมันก็มาโดยที่เราไม่รู้ตัวแหม นะฮะโอ้ยได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะฮะสองรอบแล้ว นะฮะมาเราอีกสักรอบดีกว่านะครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะเอาห้องห้องห้องเล็กไปเลยนะฮะเพื่อจะได้เริ่มเร็วๆเฮ้ยเฮ้ย ออดออดจะจิกแจ๊ดแมปใหญ่ด้วยเย้เย้เย้นะฮะวู้วู้ รอบนี้ ต้องได้ที่หนึ่ง <laughs> ทำไมความมั่นใจในตัวเองมันมากมันมันเพิ่มมากขึ้นอะดรีนาลีนในร่างกายตัวเองกำลังไหลผ่านตอนนี้ฉันต้องได้ที่หนึ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยฮะในหัวกำลังคิดคำนั้นอยู่ฮะแต่ความเป็นจริงแล้วมันแตกต่างกับสิ่งที่ในหัวตัวเองคิดมากเลยนั่นไงไม่โคตรกระตุกเลย เออ ยังกระตุกอ่ะแต่เราต้องพยายามอยู่ในชั้นแรกๆไว้นะครับถ้าเราลงไปอยู่ชั้นล่างเงี้ยมาถ่ายกระตุกก็จริงเว้ยเพราะมันไม่มีคนไงแต่คนมันอยู่บนหัวเราใช่ไหมแล้วถ้าเราอยู่ชั้นล่างเนี่ยเราก็ต้องเหยียบจนกว่าไอ้พ้นคนนั้นมันจะลงมาเข้าใจไหมท่านผู้ชม วัดจะตัดทำไมเกิดตัดหน้าฉันนะหน้าตาแบบ อะไรสักอย่างอาร์เมอร์อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันอี งำงำไอ้ตกตกตก โอ้อะไรเนี่ยผมกระโดดเลยนะ เออไม่ต้องแหลกแล้วเว้ยไม่แหลกแล้วเว้ยไม่เจอชั้นสุดท้ายแล้วเว้ย ยังไงดีนะนี่เว้ย แม่งมีคนตายเลยเหรออย่างนี้หว่าเว้ย อึจะอึบ เอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ไอคนนี้อีกแล้วโอ้อีกแล้วว่ะอะไรอีก รอบนี้ไม่ใช่ไม่มีคนตายแล้วเว้ยแล้วชั้นมันน่าจะเหลือแค่ชั้นเดียวปะผมดูไม่ผิดอะ ผมว่ามันน่าจะเหลือประมาณชั้นเดียวแล้วหรอมั้งป่าเนี้ย ลองกินขอบก่อนแล้วค่อยไปกินข้างในแล้วกันใช้แผนเดิมแล้วกันเริ่มมีคนชิเนะแล้วนะฮะตอนนี้ ต่อไปก็จะกลายเป็นผมนี่แหละที่จะชิเนะเอง แปลคนแล้วแปลคนแล้วฉันเห็นชั้นข้างล่างแล้วผมเห็นนรกแล้ว อุ้ยเกือบตาย การเล่นขอบมันก็ไม่ดีนะบางครั้งอ่ะ มันใช้แล้วมันใช้เออเทคนิคของเออพระเจ้าพระเจ้าใช้เทคนิคของเออ runner ไม่ได้ runner กินขอบมาได้เปรียบแต่อันเนี้ยกินขอบมาโคตรเสียเปรียบเกือบจะมองได้เลยได้ซ้ำเลย ถ้าเล่นไม่เก่งจริงรับรองชิเนะแน่ อุจจะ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 อุจเย่ อึบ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  อึบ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  อึบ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 ว้าไอ้ยอย่าอย่าอ้า มา ไอคนนี้อีกแล้วเหรอไอคนนี้อีกแล้วเหรอไอคนนี้อีกแล้วเหรอ ไอผู้หญิงคนนี้อีกแล้วเหรอ ผมแพ้ผู้หญิงคนนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมกันนะเนี่ย ไม่ได้ที่สองเลย โอ้ย creeper มาไงโว้ย what the มายังไงใคร summon creeper มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรอบนึงเออเข้าทันไหม นั่นไง เข้าไม่ทันไม่ทันไม่ทันออกแป๊บ โอ้ยตอนนี้เขาเจ็บคอขอขอเวลาสักครู่นะท่านผู้ชมนะฮะ กินน้ำแล้วสดชื่นขึ้นมาทันทีนะท่านผู้ชมตอนนี้ เมื่อกี้เขารู้สึกว่าเสียงไม่มีกรีดซะแบบไม่อะไรเงี้ยนะฮะเลยทำให้เสียงไม่มีนะฮะตอนนี้ แบบที่คนเยอะที่สุดไม่ก็แบบเดิมนี่หว่าเออเข้าเลยแล้วกันไม่เป็นไร เรานี้เราต้องแก้แค้นผู้หญิงคนนั้นเข้ามาไหมไม่เข้าอีจะเข้าแล้ว อี ผมจำไม่ผิดผมแพ้ผู้หญิงคนนั้นมาสองรอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะฮะรอบเมื่อกี้กับอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะเอาลงดีไหมนะฮะ แต่ก็น่าจะเอาลงนะฮะ ย้ำนะฮะว่าน่าจะเอาลงนะฮะเพราะว่าเรามันในอนาคตนะฮะอยู่ที่ตัวเองว่าจะเอาลงไหมไม่เอาลงนะฮะ อาจจะไม่เอาลงนะท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าทำไงท่านผู้ชมคงไม่อยากเห็นแล้วผมไม่โคตรแหลกเลยตอนนั้น รอบนี้ ทำไมทำไมพื้นมันเริ่มนั่นไงว่าละ พอพื้นเริ่มร่วงเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม แม่งอาการแหลกหน่วงกระตุกค้างแม่งมาทันทีเอ้ยไม่มีค้างไม่มีค้างอาการหน่วงกระตุกมันมาทันทีเลยครับท่านผู้ชม แบบเหมือนเป็นอะไรแบบเวลานับถอยหลังปุ๊บเนี่ยหมายว่าตัวเองหมายว่าจะสิ้นสุดชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ย ปกติเวลาผมเล่นเกมเนี้ยมันมีหลักการง่ายๆเลยเว้ยถ้าอยากชนะนะ คือต้องพยายามอย่าวิ่งอะฮะ ลองหลักการของเกมนี้นะเพราะว่าถ้าเรายิ่งเราไม่วิ่งแล้วเราก็จะยิ่งตกลงมาครับไปถุยไม่ใช่ละยิ่งเราไม่วิ่งนะฮะ ยิ่งเราไม่วิ่งเนี่ยนะฮะยิ่งเราไม่วิ่งเนี่ยฮะมันจะทำให้เราเป็นอย่างนี้นะครับไอ้บ้าเอ้ยนะฮะยิ่งเราไม่วิ่งนะฮะเราก็จะมีโอกาสในการที่ทำให้บล็อกมันตกช้าลงใช่ไหมคือตกช้าลงแล้วก็มีโอกาสที่เราจะวิ่งเอ้ยที่เราจะชนะได้สูงนะครับเพราะมันถ่วงเวลานั่นเองนะคือเกมนี้เราต้องถ่วงเวลาให้ player อีกฝ่ายหนึ่งตกลงไปถึงชั้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่มี player เดินเข้ามาใกล้เราให้วิ่งวิ่งตัดหน้าเขาเลยนะฮะ ผมทำบ้าอะไรของผมวะเนี่ยแม่งโคตรกระตุกอ่ะเฮ้ยอยากเปลี่ยนคอมใหม่เร็วๆจังเลยนะฮะต้องรอสิ้นปีเนี่ยดิ เออเออนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะวันเกิดผมมันคือวันสิ้นปีนะครับ นะฮะบอกไว้ก่อนเผื่อมีคนให้ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย จะจะมีหรือเปล่าดินะฮะ ถ้ามีก็แบบดีใจโคตรอะอะไรเงี้ย แล้วถ้าอยู่แบบอยู่ๆแฟนเขาส่งของขวัญมาให้นี่โอ้โหนี่แบบรักเลยนะฮะ หวังว่าตัวเองเขาจะฟังอยู่นะฮะ นะฮะ <laughs> ผมเห็นนรกข้างล่างแล้วนรกที่เป็นสีดำความมืดมิดนิรันดร์กาลอ่ะเฮ้ยความมืดมิดชั่วนิรันดร์เออ ปึ๊บเจอเราพยายามไม่วิ่งนะฮะ เราจะไปไหนต่อแล้วเนี่ยคือมันต้องมีเวลาในการคิดประมาณหนึ่งวินะฮะว่าเราจะควรจะไปทางไหนต่อนะครับ ว่าเพราะว่ามันมีบล็อกข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้ามันไม่มีนี่ก็ตืดนะฮะจบเลยนะฮะ อะไรเงี้ยโอ้ หวังว่าผมจะไม่ตกไปชั้นต่อไปนะ โอ้ยโอ้ยครับบล็อกมันเริ่มไม่หมดบล็อกมันเริ่มหมดแล้วแล้วเหลือ player ใครนะแล้วเหลือคนอีกคนนึง เอ้ยเอ้ยอันนี้เราที่ what the what นั่นไง ไม่น่ากดดูเลย เฮ้ยได้ที่สองสองรอบติดไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดซะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่ามัน เออนานแล้วแหละเนาะประมาณยี่สิบนาทีกว่าๆได้หรือไม่ก็สามสิบนาทีแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะก็ ถ้าใคร ไอ้บ้าเอ้ยดังทำไมเนี่ยโอเคนี่นี่คือชื่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมแต่นะครับเราส่งข้อมูลนะเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะครับด้วยคลิปนี้ต่อไปนะครับแล้วอย่าไปใช้วิดีโอนี้เพื่อนๆตัวก็ประทานอยู่เฟซบุ๊กทวิตเตอร์แล้วก็แล้วแต่มาตั้งผมแล้วเจอกันใหม่ในเกมนะครับโดยเกมอื่นครับผมแล้วก็อย่าแล้วก็เกือบลืมแหละนะฮะถ้าใครอยากให้ผม cast เกมไหมครับหรือมี map custom map อะไรเอ่ยมินิเกมเอ่ยหรืออยากให้รีวิว mod cast เกมนู่นเกมนี่ก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้เอ่อใต้เอ่อใต้ description นะฮะหรือคอมเมนต์นะฮะก็สามารถเมนต์มาได้นะว่าอยากผมเล่นอะไรต่อนะฮะแล้วก็ เออก็แค่นั้นแหละฮะโอเคแล้วผมสำหรับวันนี้ก็เพียงพอแล้วพี่ผมเจอกันใหม่ครับเกมไหมครับเกมใหม่บ๊ายบายพูดสองรอบแล้วเว้ยบ้าไปเดี๋ยวเรา